بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أحييكم بتحية الإسلام فالإسلام تحيته السلام فأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องที่ กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับชูโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอบคุณพระองค์นะครับที่ทำให้ทั้งผมและก็พี่น้องได้กลับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ในเรื่องราวการพูดคุยการถ่ายทอดนะครับข้อมูล วิชาการความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาของเรานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับให้เราอยู่ในแวดวงนี้นะครับพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พูดหรือว่าเป็นผู้ที่เรียนรู้ศาสนาด้วยการฟังอินชาอัลลอฮ์นะครับให้เราเป็น หนึ่งในสอง บุคคลนี้นะครับไม่ว่าจะ เป็นผู้ที่ถ่ายทอดหรือว่าเป็นผู้ที่รับฟังก็ตามนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับให้พี่น้องได้รับผลบุญตรงนี้ด้วยนะครับครับพี่น้องครับ ตอนที่แล้วเราได้พูด เกี่ยวกับแบบทดสอบบททดสอบแบบประเมินชีวิตผู้ศรัทธา นะครับเราเกริ่นไป หลายเรื่องว่าเราจะต้องโดนทดสอบอย่างแน่นอน นะครับผมก็จะไม่เท้าความไปเยอะนะครับสำหรับในตอนนี้เนี่ย นะครับเรามาดูประเภท ของบททดสอบที่เราเจอกันหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ มีหะดีษมีหลักฐานอะไรเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับบททดสอบแต่ละประเภทบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับท่านพี่น้องเรา มาเริ่มอัลวักฟะตุนอูลา เรามาเริ่ม สิ่งแรกกันเลยนะครับอันวะอุนอิบติลาอัต ประเภทของ บททดสอบหนึ่ง ฟะอินนันอิบติลา ตาระตันยะกูนูลิตักฟีริซซุนูบิวัสซัยยิอาตเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย บททดสอบ จะเป็นตัวที่มาลบล้างความผิดบาป หรือว่าลบล้างความผิดให้กับเรา นะครับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบททดสอบหรือว่า ส่งบาลาอิบติละมาให้กับพวกเราเนี่ยเป็นบททดสอบ นะครับ มาเพื่อลบล้างความผิดที่ตัวเรามีอยู่ นะครับ กะมาฟีซอฮีฮินบุคอรีเหมือนกับในหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีนะครับรายงานจากอบูฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะกูล ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่ามายูซีบุลมุสลิมะมินนะซบินวะลาวะซบินวะลาฮัมมินวะลาฮุซนินวะลาอาซาวะลาฆัมมินฮัตตะชาวกะติยุชากุฮาอิลลากัฟฟะรัลลอฮุบิฮามินคอตอยาฮูอัลลอฮุอักบัร เราได้ยินหะดีษนี้นะครับถ้าพี่น้องเข้าใจเนี่ยนะครับพี่น้องจะรู้สึกสบายใจมากเลยว่าเวลาเราโดนทดสอบไม่ว่าจะหนักจะเล็กจะใหญ่แม้กระทั่งหนามที่มาตามเราเนี่ยก็เป็นการที่ พระองค์ทรงลบล้างบาปให้กับพวกเราทั้งสิ้นนะครับรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันนี้ข้อหนึ่งนะครับเรายังอยู่ในประเภทที่หนึ่งนะก็คือบททดสอบบางครั้งเป็นสิ่งที่จะมาลบล้างความผิดของเรานะครับ ผมก็ได้ เล่าหะดีษได้บอกหะดีษให้กับพี่น้องได้รู้นะครับ หะดีษนี้รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามายูซีบุนมุสลิมะไม่ว่าจะสิ่งใดมาประสบกับ คนมุสลิม มิน นะซอบินจากความเหนื่อยล้านะซอบวะลาวะซอบินความเจ็บป่วย ความเจ็บปวดนะครับบางทีเราเหนื่อยบางทีเราเจ็บปวด วะลาฮัมมินความกังวล เวลาเราเจอปัญหาเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีปัญหา แล้วก็บางครั้งปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆเราก็เกิดความกังวลใจนั่นก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งนะพี่น้องนะ เวลา รถไปชนไปประสบอุบัติเหตุ อัลลอฮ์เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย นู่นนี่นั่นก็เกิดความกังวลใจ วะลาฮัมมินเกิดความกังวลใจวะลาฮุซนินไม่ว่าจะเป็นความโศกเศร้าวะลาอาซาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นภัยอันตรายใดๆวะลากัมมินแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากใดๆฮัตตะชาวกะติยูชากุฮาแม้กระทั่งหนามที่มาตำเขาเนี่ย ทำไมครับอิลลากัฟฟะรัลลอฮุบิฮามินคอตอยาฮูนอกจากอัลลอฮ์จะทรงลบล้างบาปของเขาด้วยเหตุผลนั้นๆโอ้เราถ้าได้ฟังได้เข้าใจเนี่ยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการที่เรากังวลใจเศร้าใจทุกข์ยากเหนื่อยล้า เจ็บปวด เศร้าใจหรือภัยอันตรายใดๆที่มาประสบกับเราเนี่ยนะครับให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น ให้รู้เลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดให้กับเรา ฉะนั้น เราอย่าแสดงออกซึ่งความไม่พอใจ กับเหตุการณ์ที่เราเจอ นะครับไม่ว่าจะเป็น เราเหนื่อยเราล้าเราไม่ต้องตีโพยตีพายนะครับเราไม่ต้องแสดงออกมา เยี่ยงคน ไร้ความรู้ นะเรายอมรับเราอดทนบอกว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะครับก็จบ แล้วไม่หนำซ้ำสิ่งต่างๆเหล่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างบาปให้กับพวกเราด้วยกับเหตุผลที่เราเจอด้วยกับ มุซีบะห์ด้วยกับอิบติลาอะห์ที่เราเจอ นะครับก็เป็น สิ่งที่เรา ในฐานะที่เป็นมุมินเนี่ยจะต้อง นำเก็บมาคิดนะบางทีมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเองมันเป็นไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องยาก นะครับอยู่ที่พวกเราจะ นำมาปรับใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ของเราได้อย่างไรอีกหะดีษหนึ่งวะฟีริวายะตินมีอีกรายงานหนึ่งบอกว่า ฟะมายับรหุลบะลาอูบิลอับดี ฮัตตายัตรุกุฮูยัมชีอะลัลอัรฎิวะมาอะลัยฮิคอตีอะห์ เขาบอกว่า บาลาบททดสอบเนี่ย จะเกิดขึ้นกับบ่าว ฮัตตายัตรุกุฮูยัมชีอะลัลอัรฎีจนกระทั่งว่าเขา บาลาหรือว่าบททดสอบจะเกิดขึ้นกับบ่าวจะเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง จนกระทั่ง ให้เขายืนหรือว่าเดินอยู่บนแผ่นดินนี้ในสภาพที่มาอะลัยฮิคอตีอะห์ในสภาพที่เขาไม่มีความผิดเลยแสดงว่าการที่เราประสบพบเจอบาละบ่อยๆการที่เราประสบพบเจอบททดสอบบ่อยๆเนี่ยนะครับเป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดให้กับเรานะครับก่อนที่เราจะกลับสู่พระองค์ให้ความผิดของเราเนี่ยเหลือน้อยที่สุดหรือไม่ก็ไม่มีความผิดเลยอันนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับให้เราหวังอย่างนั้นแล้วก็ให้เราสบายใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าอิบติลาที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นมีหะดีษหนึ่งรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์อันนี้เรายังอยู่ข้อหนึ่งอยู่นะครับ มีอีกหะดีษหนึ่ง รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์เช่นเดียวกันบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่ามายาซาลุลบะลาอุบินมุมินิวัลมุมินะติฟีนัฟซิฮิวะวะลาดิฮิวะมาลิฮิฮัตตายันกัลลอฮะตะอาลาวะมาอะลัยฮิคอตีอะห์ ท่านนบีบอกว่า บททดสอบจะยังคงเกิดขึ้นกับมุมินผู้ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับ ฟีนัฟซิฮีที่เกิดขึ้นกับตัวเขา วาวาลาดิฮีเกิดขึ้นกับลูกๆของเขา วามาลิฮีเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของเขา ฮัตตายัลกัลลอฮะจนกระทั่ง ว่าบ่าวคนนั้นจะไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสภาพที่วามาอะลัยฮิคอตีอาตุนในสภาพที่เขาคนนั้นเนี่ยไม่มีความผิด ฉะนั้น อะไรนะครับบททดสอบยังจะเกิดขึ้นกับพวกเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเราไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ไม่มีความผิดอันนี้จะบอกว่า บททดสอบนั้นสามารถตักฟีรุซซุนูบวัสซัยยิอาตได้บททดสอบหรือว่าอิบติลาอาตเนี่ยบางครั้งจะเป็นตัวที่จะมา ลบล้างความผิดของเรา นะครับ วะตาเราะตันยะกูนุ อิบติลาอูลิรฟอิดดะรจาตวะซิยาดะตินฮะซะนาตบางครั้ง บททดสอบหรือว่าอิบติลาอาตเนี่ยมันจะมาเป็นตัวที่จะยกระดับเราหรือว่าเพิ่มความดีให้กับเรา เมื่อกี้มาลดความผิดใช่ไหมครับเมื่อกี้ มาลดความผิดอันนี้มาเพิ่มมายกระดับเราแล้วก็มาเพิ่มความดีให้กับเรา มีหะดีษบันทึกอยู่ในซอฮีฮ์มุสลิมอยู่ในซอฮีฮ์มุสลิมนะครับรายงานจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากาลัตนางได้กล่าวว่า กาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามายุซีบุนมุมินะ มินชาวกะตินฟะมาฟาวกะฮะอิลลารอฟะอะฮูอัลลอฮุบิฮาดะรอญะ เอาฮัตตะอันฮุบิฮาคอตีอะห์ ไม่ว่าสิ่งใด จะมาประสบกับมุมินผู้ศรัทธาไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นชาวกะ หนาม ฟะมาฟาวกะฮะหรือว่าสิ่งที่มันหนักกว่านั้น เว้นเสียแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงยกระดับเขา ให้สูงขึ้น เอาฮัตตะอันฮุบิฮาคอตีอะห์หรือ จะลบล้างความผิดให้กับเขา อัลลอฮฺอักบัรเราในฐานะที่เป็นมุมินมุสลิมเนี่ยเราไม่รู้จะ เหมือนมีหะดีษมาเป็นกำลังใจให้กับเราไม่ว่าเราอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพที่เป็นผู้ที่โดนทดสอบ นะครับไม่ว่าจะเรื่อง เล็กหรือว่าเรื่องใหญ่เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยกระดับเราหรือไม่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงลบล้างความผิดที่ จะเกิดขึ้น ที่มันเกิดขึ้นกับเราให้มันหมดไป นะครับก็เป็นอันนี้เป็นประเภทที่สอง นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยอิบติลาอาตที่ผมบอกอันนั้นนะครับ ประเภทของบททดสอบอันที่หนึ่ง มาเป็นตัวที่ลบล้างความผิดของเราสอง อิบติลาบททดสอบมาเป็นตัวที่จะคอยยกระดับ เราให้สูงขึ้นหรือไม่ก็ทำให้เรามีความดีเพิ่มขึ้น อันที่สาม วะตาเราะตันยะกูนุลอิบติลาอูลิตัมฮีซิลมุมินีนวะตัมญีซิฮิมอานิลมุนาฟิกีนบางครั้งอันอิบติลาอาตหรือว่าบททดสอบเนี่ยจะมาเป็นสิ่งที่จะคอยแยกแยะบรรดามุมินหรือว่าผู้ศรัทธา แล้วก็มาแยก ให้ออกจากบรรดาพวกมุนามาแยกว่าคนไหนเป็นมุมินมาแยกว่าคนไหนเป็นมุนาฟิกเป็นผู้ที่กลับกอก นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ทรงตรัสว่า อะลิฟลามมีมอะฮะซิบันนาสุอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตะนูนอันนี้ชัดเจนเลยมนุษย์คิดกระนั้นหรือว่าพวกเขาจะถูกปล่อยให้กล่าวว่าพวกเขาศรัทธาแล้วโดยที่พวกเขาไม่ถูกทดสอบ นะครับ อันนี้ เราในฐานะที่เป็นมุมินมุสลิมเราจะต้องเชื่ออย่างนี้ว่า เราจะต้องโดนทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เราบอกว่าเราเป็นผู้ศรัทธา เราจะใช้ชีวิต โดยที่ไม่มีการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้นะครับให้เรารู้อย่างนี้วะละกัดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมฟะลายะอ์ละมันนัลลอฮุลลซีนะศอดะกูวะลายะอ์ละมันนัลกาซิบีนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวต่อไปว่าเราได้ทดสอบและแน่นอนเราได้ทำการทดสอบบรรดาผู้ที่อยู่ก่อนหน้าพวกเขา ฟะลายะอ์ละมันนัลลอฮุลลซีนะศอดะกู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรู้ ว่าผู้ใดซอดะกูสัตย์จริง วะลายะละมันนันกาซิบีนและพระองค์ก็จะทรงรู้ว่าผู้ใดที่เป็นผู้ที่โกหกฉะนั้นบททดสอบเนี่ยจะมาเป็นตัวแยกว่าคนไหนเป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริง หรือคนไหนเป็นพวกมุนาฟิกเป็นพวกที่หน้าไหว้หลังหลอกฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ประเภทต่างๆมีอีกหนึ่งประเภทนะครับ วะตาเราะตันยุอากบุลมุมินุบินบาลาอิอะลาบะดิซุนูบ บางครั้งบททดสอบเนี่ยจะมาเป็น บทลงโทษให้แก่ผู้ศรัทธาในความผิดบางเรื่องที่เขากระทำ นะครับบททดสอบมาเป็นบทลงโทษ ต่อผู้ศรัทธาในความผิดบางเรื่องที่เขาได้กระทำขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมาอัศอบะกุมมิมมุซีบะตินฟะบิมากะซะบัตอัยดีกุมวะยะฟูอันกะซีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่มีสิ่งใด จาก ฟิตนะห์หรือว่าจากบททดสอบที่จะมาประสบกับพวกเจ้า ฟาบิมากะซะบัตไอ สิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าสิ่งที่มาประสบกับพวกเจ้า จากบททดสอบต่างๆเนี่ยฟาบิมากะซะบัตไอดีกุมมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ มือของพวกเจ้าได้ประกอบขึ้นมือของพวกเจ้าได้กระทำขึ้น วะยะฟูอันกะซีรและกี่มากน้อยแล้วที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้อภัยฉะนั้น บางครั้งบททดสอบที่มาเจอเราเนี่ยที่มาเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นบทลงโทษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษผู้ศรัทธานะครับในบางความผิดที่เกิดขึ้นฉะนั้นอันนี้ก็เป็นรูปแบบบททดสอบต่างๆที่พวกเราจะต้องเจอในชีวิตประจำวันนะครับบางครั้ง บททดสอบมาเป็น สิ่งที่จะลบล้างความผิด บางครั้ง บททดสอบ จะมาเป็นสิ่งที่จะมายกระดับเรา 3 บททดสอบบางครั้งจะมาเป็นตัวที่แยกแยะว่าคนไหนเป็นมุมินคนไหนเป็นมุนาฟิก 4 บางครั้งบททดสอบเนี่ยจะมาเป็นบทลงโทษสำหรับมุมินผู้ศรัทธาในบางความผิดที่เขาก่อขึ้นก็อินชาอัลลอฮ์นะครับให้เราน้อมรับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นข้อดีสำหรับมุมินผู้ศรัทธาเมื่อเขาโดนบททดสอบทั้งสิ้นสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องจากพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลามขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วนอามีน